นี้เราจะมาพูดถึงวิธีง่ายๆก่อน เป็นวิธีการที่เราจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนส่วนใหญ่หรือว่าเป็นคนส่วนน้อย ก่อนอื่นคือถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับการโอน Bitcoin แบบ on chain นะครับ คุณจะต้องคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า Block Explorer ครับ Block Explorer เนี้ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่ามีการโอนจากที่ไหนไปที่ไหน เทคนิคของการวิเคราะห์แบบ on chain เนี่ยเราจะมองว่าการโอนเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนต้นทุน หรือถ้าพูดง่ายๆคือพอมันเป็นการเปลี่ยนมือแล้วมันเป็นการเปลี่ยนต้นทุนจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งมันคือต้นทุนที่เราอนุมานว่ามันคือต้นทุนในการได้มาของ Bitcoin ของแต่ละคน ซึ่งในภาษาของตัว On-chain Analysis เนี่ยเราจะเรียกสิ่งนี้เรียกว่า realized price นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยในการได้มาซึ่ง Bitcoin ของคนทั้งโลก โดยในวันที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ realized price ของ Bitcoin เนี่ยมีมูลค่าที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ไอ้ realized price ที่มันอยู่ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์เนี่ย มันมี noise ค่อนข้างเยอะครับ มันจะมี address ของ Satoshi ที่ไม่เคลื่อนไหวแล้ว หรือว่ามี Bitcoin จำนวนมากที่ไม่เคลื่อนไหวจนเรามองว่ามันอาจจะสูญหายไปแล้วรวมอยู่ใน Data นี้ด้วย หลังจากได้ realized price แล้วนะครับ เราก็จะสามารถตีเส้นต้นทุนราคา Bitcoin ที่เป็นต้นทุนออกมาได้ แล้วก็มาเทียบกับราคาในปัจจุบัน พอเราเอาไปเทียบเนี่ยเราจะสามารถดูได้เลยว่ามันอยู่ที่ระดับสูงกว่า realized price หรือต่ำกว่า realized price แค่ไหนนะครับ